โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับคือจะมาสอนวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สดของ Facebook นะครับแบบง่ายๆนะ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้าที่ Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า LikeKM ได้เลยครับนี่นะ ก็จะเจอเว็บไซต์ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากมาหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะ ให้กดสมัครสมาชิกได้เลยครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านครับ แล้วก็ ติ๊กในช่องสี่ตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกนะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ไปใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ เข้าใช้งานได้เลยนะ แล้วตามเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนไปคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการนะ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ สามารถเลือกดูได้เลยพวกนี้ ผมจะเลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สด Facebook ตัว VIP ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ เลือกบริการที่เราต้องการปั๊มนะ รับชม 35 นาที 30 นาที 45 นาที ก็สามารถเลือกดูได้ครับ ผมจะปั๊มเป็นตัว 15 นาทีนะ ตัวแรกนะครับ คำอธิบายให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ลิงก์กับลิงก์ให้มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการปั๊มคนดูนะ ผมจะเลือกเป็นไลฟ์สดของคนนี้นะครับ ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะ คัดลอกเสร็จมาวางในส่วนของนี้ตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็เลือกปริมาณคนดูนะครับ ผมจะ test สัก 50 คนดูนะครับ 50 คนดูก็ 5 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ กดสั่งซื้อเลย ระบบรับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ให้จำรหัสตรงนี้ไว้นะ 2698 นะครับ วิธี แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะ แล้วก็เช็ครหัสตรงนี้นะครับ 2698 นะครับ สถานะรอดำเนินการอยู่นะ เดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่เติมเงินนะครับ คลิกที่เติมเงินได้เลยครับ แล้วก็ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะ มี 3 ช่องทางให้เลือกนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ซองเปล่านะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดสามารถเช็คได้ที่นี่ทุกบริการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถ แจ้งยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งได้เลยนะสำหรับใครที่ ปั๊มแล้วยอดไม่ขึ้นนะครับ ให้ใส่ เลขตรงนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าจะแจ้งนะ ตอนนี้ก็ คนดูไลฟ์สดที่เราปั๊มไปขึ้นเรียบร้อยนะครับ ไม่ถึง1 นาทีนะปั๊มปุ๊บขึ้นเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ 60 คนดูที่เราปั๊มไปแล้วนะแถมมา 10 เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการปั๊มคนดูไลฟ์สดของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ